ค่ะพี่น้องปองป่ายสมองสุบอนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะพี่น้องเมื่อนี้แม่นางตองอูได้มานั่งทานข้าวกินส้มตำกับน้องอูค่ะสวัสดีพระเอกอูค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสรุปขอทำงานก่อนครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ เหงื่อแตก
ปาด แซบคัก
แซ่บครับ
แซบเวอร์
แซ่บ
แซบปังนะแม่นะ
เพิ่งกินตำบักหุ่งแม่ค้าเพิ่งแม่ค้ากับกัด
อะ แม่ค้ากะแรง
แม่ค้ากระแรงแห้ง
แม่ค้ายืนหนึ่ง
ช่วงว่าผักบุ้งแม่ค้าเหี่ยว
ช่วงว่าจะได้ก็ เออ
แม่ค้าเลยบอกว่า
แม่ค้าว่า
สาวอยู่เนาะน้องสาวอยู่ไกลๆนี่ไปโตนเก็บเอาไม้ทีหลังสั้นๆอยากได้
เออ
แห่ไพ่บ่มีคำเบา เข้าไปกัดเพิ่นเอง
เออแม่ค้าว่าจังไดก็หนึ่งลูกสิ้น
หนึ่งลูกสิ้นก็เลยบอกว่าน้ำบ่ได้เดือดอยู่สมัสิฮอนไว้แท้
เออ
สมัสิสูไว้แท้แม่ค้าได้ว่าเอาน้ำมาจุ่มมึงดูซิลิโคนมาทลายหลดไปแล้ว
<laughs>
นางก็ต้องจบนางกัดฉัน
นำไปแล้ว
มาเบิงมาเบิงพี่น้องร้านนี้ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้วร้านนี้เขาเลิศที่สุดร้านส้มตำสายบันเทิง เออ
เปแห้ง
นี่แม่ค้าเปย์แห้งจะว่าเปิดไฟอย่างเราคนร้าย ฉละลายตาจังวินหัวจะว่าเฮ็ดอีหยัง
บ้านใดส่องไฟแวบแวบ
โอ้
ส่งคอนเซปต์
บ้านใดส่องไฟแบบ
คอนเซปต์ไหมส่งคอนเซปต์ไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ
ตรงคอนเซปต์ใช่ไหมตรงคอนเซปต์
ผู้ใดสิมากินตำบักหุ่งร้านนี้อย่าต่อยแม่ค้าเด้อเขาบอก
อ
เออ
อย่าต่อย
เป็น แม่ค้าเป็นอย่างคือต้อยบ่ได้
แม่ค้านี่เอาเล็กตะเขียบแล้วหนีไปเอาไว้กันหมดแล้ว
ไม่เค็มไม่เค็มไม่ตำ
หามว่า ไม่เค็มไม่ใส่พริกไม่หามเอาเด้
ตำบักกอเด้ออย่าตำบักเขียเคียกับบักนาวเด้อค่ะตำบักกอเด้อ
ไม่เค็มไม่ตำ
บอกได้อย่างเดียวคือว่าห้ามบ่เผ็ด
อันบักเคียเคียมันโลถึกไหมจ้า
นั่นเห็นบ่ได้ยินบ่แม่พี่น้อง
โอ้ยสัญญาณพี่น้องสัญญาณพี่น้องไล่ตากับไฟแม่ค้าร้านนี้ให้เอาผู้ใดมาบัดนี้ผู้ใดมาพี่น้องคุณ
บอกพริกโลถือ ก็เลยเสียดาย
ร้านนี้
จืดมากแล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดียายจื้นสวัสดีค่ะ
สร้างกระซิบชอบสั่งส้มตำใส่ไม้
กินข้าวไป
จะมาร้านข่อยตรงคอนเซ็ปต์บ่ร้านบ่
ฮ่าฮ่า จะสั่ง
โอ้ยแต่นายว่าแวบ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 
จะให้ส่งตังวันนี้ไหม แม่นางหรือรอมารายงานวันถัดไป
จะมาตรงคอนเซ็ปต์บ่
เออ
ร้านนี้เขาเปย์เนี่ย
วี
เอาไปเอามามันไล่
อิจฉา
สิเปลี่ยน
ตาเด้
เด้
ป้ายอยู่ข่อยสิเปลี่ยนป้ายจากส้มตำสายบันเทิงเป็นส้มตำลำเพลินอยู่
อิจฉาแล้ว โทษนะแม่ค่ะท่านแก่ครับ
แม่น
พี่แอนนาถาม
ว่า
จะให้ส่งตังวันนี้ไหม
ย่างไปหาเลาะ
แล้ว
แม่
เบิ่ง
แต่ค่ะแล้วแต่สะดวก
ฟังเนี่ยแม่นางหรือ
อยากสุด
รอมารายงานวันถัดไป จะให้ส่งวันนี้หรือรองานถัดไป
ถ้าส่งมือนี่มันก็สิเข้าเป็นวันที่5ถ้าสมมติว่าพี่แอนนาส่งวันนี้เนาะมันก็จะได้เป็นวันที่5วันที่5วันที่6
สรุปไอ้ส้มมื้อนี้
แม่แล้วแต่เอาที่สะดวก
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
<laughs> ตัว
แล้วแต่แล้วแต่พี่แอนนานะฮะแล้วแต่แล้วแต่พี่แอนนาจะสะดวก
ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะพี่น้อง บรรยากาศกำลังคึกคืนหน้าเวที สาเสื้อกระเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะ ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลัง test เสียงเครื่องเสียง กำลังเช็คระบบเครื่องเสียงระบบไฟค่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าเวทีฮะ
ตอนนี้ทีมงานกองถ่ายพี่
ถูกแล้ว
อินดี้สมายนำโดยคุณพี่อินดี้สมาย กองถ่ายประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
เอาอันนี้สองอัน
เดี๋ยว ปิดไฟหลอดนี่ก่อนดู
เออ
ดึงออกก็ดูไล่ตายแหง
ดึงด้วยหัว
โอ้ย
ดึงด้วย
ดึงออกดูโอ
ส่งตัวตายนี่ดิ
ดึงออกก่อนดู ดึงออกก่อน
มันก็เห็นแม่ค้างาม อันนี้สอง
เดี๋ยว หม้อฮ้อนปอ
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเอาหนาจุ่มเบิงจ้า
นะฮะ
ซิลิโคน
เดี๋ยวเสี่ยวนาจุ่มเอาปาดออกเพื่อเสี่ยวนา
บอกไผ่
บอกอีอู
มั่งหนาแม่ค้ารถแม่ค้าเก่งแห้ง
โบท็อกซ์สิละลาย
ปาดตำเองชงเองเลย
ทำเอง
<laughs>
ไปรักเขามา
อยากกินรสไหนตำเองชงเองค่ะพี่เอมมี่
พอแล้ว
เฮิบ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 
ไปรักเกลือเขามา
ใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อยบ่ใส่บ่แซบ
บ่ใส่ก็แซ่บ
ร้านนี้ครับเปอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
แม่นค่ะ ใส่บักเขืออันนี้มัน
อันนี้ตำประกอบหรือตำบะเคียเคียค่ะนี่
ตำบักเขือ
ตำบะเคียเคีย
ตำมะเขือเคีย
ปาดไอ้เนี่ยนี่
โอ้ยหนามันแห้ง หนามันแม่ค้าหนามัน
เจ้าคือยายเย็นอันนั้นเสียงอีสาน หน้าคือกัน
มาข่อยคือสิงามปานนั้นแท้
หน้าคือกัน
เราผู้งามเด้
เสียงเบ้าก็คือกันพร้อมเด้อ
เราผู้งามเด้ข่อยมากเราตะกี้
แม่ยายเย็นแล้วงามเด้มาดแล้วเล่นแล้วแบบ perfect แล้วแบบว่าการเล่นฉาชานจัดจ้าน
อีหลี เราเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยเด้เราล่ำ
เออแมน
ถ้าข่อยยังมากเราเนาะ
อัน ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแหมยายเย็น
แมน มีอันยายเย็นแล้วก็มีเอื้อยเนตร
จ้า
ที่ว่าเล่นโกงเด้อแล้วก็ไม่พัชรีเด้อที่ว่าเล่นโกง
พ่อได้หัว ไปเมืองหมอลำก็ไปอยู่ตลาดนี่แหละ พี่นากูไปดูหมอลำคณะอื่นนะก็ไปอยู่แต่ร้านนี้แหละ
โอ้ย มีแหง
ยังไม่เสร็จครับผม
บ่แม่นมีแหงอย่างเดียวมีแหงถอดไฟออกฉันไล่ตา
งบหมดแล้วนะครับ กูกะ ดิ้นสู่ต่อครับ
ว่าจังไดโอเคบ่
ยังโอเคป่ะ
แล้วโอเคไป
ยังไม่ให้เบาเลย
บอกเล่าเอาที่สะดวกสบายแล้วแต่
แม่นางตองอูบอกว่าเอาที่แอนนาสบาย
สบายสะดวกสบาย
หัวเราะ
ตื่นขึ้นมาอยากให้ไผหรืออีหยังก็ค่อยเว้าอันนี้ก็สิเสื้อไผไผอยากให้ไผอันนี้ก็ค่อยอันนี้เนาะ และแต่จะ ด้วยความรักและเมตตาและสนับสนุนที่มา นักร้องนักแสดงของเราค่ะ
เอาที่พี่แอนนาสบายใจเลยครับ
บ่ได้ว่าเอาเงินดิ บ่เป็นหมอลำขอเงินเด้นี่
แล้วแต่จะเมตตาข่อยกสิว่าคือกันล่ะแล้วแต่
เอาแล้วแต่สิ
มาซื้อสนับสนุนส้มตำนะคะข่อยกสิว่า
สนับสนุน เออคอยสิประกาศให้ดอก อย่าโพดพวกบักม่วบักแตงลาดส้มตำมันสายลำเพิ่น
เขาก็สิหาได้เนาะมันก็มีแต่สายบันเทิงลำเพลินก็
ใส่ไปเลยครับได้
เอา ยายเอานั้นให้หน่อย
อะไรคะ
ยกจานเลยยกจานจะได้ครับบูชาใส่
เออสิหากันมาสั่งแน่นอน
อุ้ยแต่แสบแท้ แฮมมี่เป๊ะมาก
มาแม่ซิม ซิมบอก
ฉันรู้แล้วว่าแซ่บฉันรู้เลยว่าอร่อย
ต้องกินแบบเผ็ด
ต้องจัดจ้าน
ๆถ้ากินไม่เผ็ด
ไม่อร่อย
ต้องส้มตำเด็ดนะจ๊ะหนู
มันจะไม่เด็ดมันบ่
คนเด็ดสุดจ้า
เด็ดหยังเด็ดยอดผักบุ้งบ่
โอ้ยเด็ดสุดยางจ้า
โอ้ ตบแม่ค้าดู
สิมา
แล้ว
สิมาตรงมาตีนี่นะ
ว้า เนี่ย อีหยังก่อ อีหยังก่อ ตบ เป็นอย่างคือตบ
ตบบ่ได้ดอก มันจะเด้งขึ้น มันเหนียว ที่พระซ้ำตีลูกยางนี่บอก ตีไหมครับซ้ำตีลูกยางหั่นล่ะเมื่อรถยางยืดนั่น
เบิ่ง ทั้งตำบักฮวงทั้งลูกชิ้น
ไว้กินบ่เดียว กินทุเรียน
ข่อยเพื่อนี่ล่ะข่อยอยู่ข้างไร่สดข่อยหมานมื้อนี้ข่อยเลยสิอยู่นำไร่สดอีก
ข่อยเละห่าวแม่นบ่
ผู้บ่าวไร่สดก็รอรอ
ข่อยเละห่าวโดงๆเต
อุ้ยหาวดอง ข่าวก็ได้กินกาแฟสะเดือ
เซียนยังก็เก่งใจอัน ผู้อยู่ข้างนั้นเนี่ย
ย้อนหยังย้อนเห็นผู้บ่าวไล่สดล้อรอ
เออ
โอ้ย
มื้อนี้แฮงอยู่ขากเด้อมื้อนี้
อยู่ข้างเมื่อคืนนี่ก็อยู่ข้าง บ่รู้สิออกช่องใดดี
<laughs>
หลายช่องง่าย
เอามาอีกแล้วมากินข้าวมากินตำบักหุ่ง
สนใจหมดนี่เลย
บาด
แล้ว อันนี้
สวัสดีช่องน้องรถเมย์นะคะ
สวัสดีช่องพี่ตองอูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จ้า ฝากกดไล ค์กดแชร์คือกันเด้อช่องน้องรถเมย์นะคนติดตามหลายก็พี่ตองอูอีก
ช่องน้องรถเมย์ด้วยนะคะ อันนี้นี่เห็นกัน
เออ ฝาก
ฝากช่องน้องเมย์รถเมย์นะฮะฝากช่องแม่ตองอูนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อูด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อูด้วยนะครับช่องอูลำเพลิน Official นะฮะ เข้าไปกดเล็กๆเลยฮะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังมันเนาะพระเอกเพิ่นกำลังมัน
เออเพิ่นกำลังมันเพิ่นกำลังอันขยันเฮ็ดมันเป็นความรื่นเริงและสนุกสนานของเฮาเนาะและอยากให้พี่ให้น้องเพิ่น
แซ่บพ่อ
ได้เห็น
แซ่บครับพี่กรณ์แซ่บมาก สวัสดีนะครับผมสวัสดี สำรวยสุขประเสริฐสังนะครับ คุณแม่นะฮะ คุณแม่สำรวยหรือใช่ไหมครับ
ลูกค้าทุกท่านใจเย็นๆนะคะ ลูกชิ้นสุกลูกไม้ค่ะหยิบเองเลยเองบริการตัวเองเลย
อืม
ลูกเราบ่
ค่ะ ฮะ
ลูกเราบ่ลูก
สุกแล้วจ้าหยิบเลยอ่านบ้านเจียบไปยุบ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 ไปโหลดหาก้อนหาอัน10 บาท
10ก้อน5บาทบ่ได้บ่
คุณแม่อะไร ว่าแหวนอะไรงองู
เป็น90 90เอาอีหยังก่อ
เอาลูกชิ้นได้อีกไหมหนึ่ง
เอาลูกชิ้นอีกไหมนึงเป็นเท่าใด
หรือว่าจะเอาน้ำเปล่าก็ได้รวมเป็น 100
เป็น 100อันนี้ยากเยียดบ่นี่
ยัดเยียดจ้า ยัดเยียดอยากขายจ้า
อากสัน
อันลูกค้าสิเต็มใจบ่เต็มใจกะสร้างเงินก็ได้มาแล้วจ้า
ได้ พูดโพงบักแต่งนะโย
จ้า บัดนี้เงินเข้าถุงแม่ค้าแล้วอันนี้ลูกค้าบ่เอาก็บ่เป็นหยังนะคะ
เออ อันรบกวนอีหยังแม่ค้าได้บ่คะ
รบกวนหยังคะ
ถอดไฟออกได้ค่ะ
อันแวบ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 
เริ่มปวดหัวอีกแล้ว
ขอความร่วมมือจากคณะกรรมการวัดด้วยนะคะไฟบ่พอใจค่ะแม่น
ไฟบ่พอแม่นบ่ค่ะ ต้องปล่อยไฟมา
ต้องปล่อยไฟมาลั่น
อันเพิ่นสั่งตำบักฮุงเด้อค่ะอย่าตำบักเคียเคียเด้อค่ะเด้อ
ตาม อันโปรโมชั่นช่วงนี้บักเขียเคียโล15 บาทเด้อจ้า มันถือ
จ่ายค่าที่หน่อยเนาะ
อันไหนก่อน
จ่ายค่าที่หน่อยเนาะก็เลยถอดกระติบ
กว่า
แม่โอ้ยกะที5,000บ่หน่อยเด้อจ้า
เบิ่ง โอ้คนที่เฮาน่ะคนที่เฮาสิฝากช่องกับน้องน้องคนติดตามเป็นหมื่นใหญ่น่ะเปิดก่อนคนติดตามอยู่แค่7,000
อย่ากะเอ้ยอย่ากะภูมิใจโลด
ฝากช่องแม่นางตองอูแม่นาง <laughs> ฝาก Facebook ไว้เท่านั้นนะฝากช่องตองอูลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากในเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากช่องน้องรถเมย์ด้วยนะคะ
ฝากคือกันเด้อค่ะเด้อ
อันนี้หอดคิวไปนี่
แม่นจ้า
เพิ่นเอิ้นหาน้องเกียวแล้วค่ะ
เอากับพี่แบบแบบอยู่นี่ไฟกัน
<laughs> ก็ยังว่า
บ้านใดจองไฟแบบ
ไฟเทควะค่ะพี่
ไฟเทก
เข้าตรงคอนเซปต์ไงคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแบบแบบค่ะ
บ่แม่นดอก
แบบแบบ
ไฟกับพริบเวลาตัก อันผงวิเศษใส่
อาชูรสจ้าแม่นจ้า
ไฟบ่พ่อ
ไปเลยบ่พอค่ะ อันบ่ต้องตกใจจ้าตามมา
ไม่บอกเลย
เป็นอย่างก่อคือเห็นนะยืนอยู่ห่างทาง
ลูกปืนแตกยังวะ
โอ้รถลูกปืนแตก
ถ้าอยู่มันบ่เป็นเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นเมื่อคืนตายเลยฉัน เพราะว่าอันนี้
ขี่รถมาผู้เดียวเจ้
แมน
กินหลายไม่จำใจ
พ่อสวัสดีค่ะ
ข้าวครับ
ถ้ากินส้มตำแซ่บแซ่บ ส้มตำร้านนี้อร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยแต่ส้มตำนะแม่ค้าก็อร่อย
ไม่แม่ค้าไม่อร่อย
แม่ค้าเป็นอะไร
แม่ค้ากบเก่งมาก
<laughs> แม่ค้าสวบเก่งใช่ไหม <laughs>
บรรยากาศหน้าเวทีพี่น้อง
สวัสดีนะครับ
เป็นครั้งแรก
พี่ธนาธรนะครับผม สวัสดีครับน้อง OFC ใหม่ลำปางครับได้กินแล้วนะครับ ได้ส้มตำครับผม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ขอบคุณนะครับ
มาชมบรรยากาศหน้าเวทีกันสนุกสนานม่วนซื่นหัวแซวกันค่ะ กินข้าวกินน้ำตะกะซีขับไปหลังเวทีแต่งหน้าแต่งตาพร้อมจะสู่งานสอดแจงจางปางมือนี่พี่น้อง อยู่หนองหิน จังหวัดเลยค่ะ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะ บ้านอีหยังก่อเฮือง วัดบ้านโนนทรายนะคะ
วัดบ้านโนนทราย
วัดบ้านโนนทรายบ้านหนองบะแก้วเขาเอิ้น ตอนนี้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับพี่น้อง หน้าเวที กำลังเสือสาดกำลังเต็มเลยค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ ความที่จะไปสร้างความรื่นเริงสร้างความบันเทิงให้พี่ให้น้อง
เดี๋ยวเขาไปแล้ววะ โอ้จะเข้าไปด้วยกันหาแน่ ไปว่ากัน
อ่ะแม่นั่ง
แม่นั่งนี่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเก็บให้
บักหำน้อยชีวิตคอย โอ๊ยสะอดไฟแม่ค่ะเหลี่ยมตา
เก็บของแป๊บนึงนะครับ แม่ถุงขยะอยู่ไหน
ขยะ ใต้นี้เลยค่ะเดี๋ยวจะเก็บเองค่ะ
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระลิ่งให้แน่เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ กะแม่นั่งตองอูกับบ่มีอย่างไรมากมายพ้อกันคลิปหน้าเข้าไปหลังเวทีแต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อสอดแจงจางปางพ้อกัน ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แม่นั่งตองอูไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ ลาไปกับเต้ยเสดิร์ดแบบม่วนๆ ค่ะ กับแม่พญา อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเวลาแม่นางตองอูลงคลิปดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เรานะครับมาละเมิด